สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูขั้นตอนการทำเค้กวันเกิดอีกหนึ่งวงของร้านชมเฌยนะคะ วงนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มวางสตรอเบอรี่สด ทำสดทุกออเดอร์ไม่มีค้างไม่มีแช่ข้ามวันนะคะ ขั้นตอนแรก เตรียมเค้กนะคะ เริ่มจากเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ เคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะ เนียนๆ ราดให้ผิวเค้กเงาเรียบและดูหรู ทุกวงทางร้านจะเก็บขอบให้คม เช็ดเค้กให้สะอาด เพราะเราอยากให้ลูกค้าเปิดกล่องมานะคะ รู้สึกว่าเค้กวงนี้ตั้งใจทำจริงๆ ขั้นตอนต่อมาวางสตรอเบอรี่สดนะคะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลามากที่สุดคือ การวางสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ทุกลูก ล้างสะอาดคัดลูกสวยเลือกเฉพาะลูกสีแดงสดนะคะ ไม่ช้ำ ค่อยๆวางทีละชิ้น จัดองศาให้สวยเท่ากันรอบวง ให้เค้กดูเต็มดูแน่นดูน่ากินค่ะ เค้กวันเกิดนะคะ ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่ต้องสวยพอสำหรับถ่ายรูปในวันสำคัญด้วยนะ แม่ค้าก็จะค่อยๆตกแต่งวางสตรอเบอรี่สด วางใบไทม์นะคะ อยากวางอะไรวางได้เลยนะคะ ให้สวยงามค่ะ หลังจากที่วางสตรอเบอรี่ครบแล้วจะมีการตกแต่งเพิ่มเล็กน้อยให้เค้กดูมีมิติ ดูแพงขึ้นนะคะ ทุกจุดเล็กๆ ทางร้านจะใส่ใจหมด เพราะเรารู้ว่าเค้กวงนี้อาจเป็นของขวัญหรือเซอร์ไพรส์ของใครบางคน เค้กวงนี้จะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่สดต้องวางให้สวยงามค่ะ เพื่อที่จะให้ได้เล็บตามที่ลูกค้าต้องการเลย ขั้นตอนสำคัญนะคะ เขียนปฏิทินวันเกิด ต่อมาคือ ทางร้านจะเขียนเดือนและวันเกิดของเจ้าของเค้กนะคะ วงกลมวันที่สำคัญ พร้อมเขียนข้อความอวยพรตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เค้กวงนี้เลือกเป็น January นะคะ เดือนมกราคม 2026 ค่ะ ขั้นตอนนี้แอบบอกว่าต้องมีสมาธินิดนึงนะคะ ต้องท่องดูว่าปฏิทินเดือนมกรามีกี่วันบ้าง มีเดือนไหนมั่งนะคะ วงนี้ต้องใส่ใจนิดนึงตอนเขียนข้อความค่ะ ค่อยๆเขียนไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบ 31 วัน แม่ค้าแอบเกร็งเล็กน้อย มือสั่นนิดนึง แต่แอบลุ้นนะคะว่าจะเขียนผิดไหม เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เขียนผิด ลบทำใหม่หมดเลยค่ะ สีนะคะที่เขียนลงไปเป็นวิปครีมสดนะคะ เป็นครีมสดนมสด เป็นวิปครีมสีดำทานได้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงแต่อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้สีดำนะคะ ผสมอาหารค่ะ ที่ทานได้นะคะ ผสมลงไปค่ะ เพื่อที่จะให้ออกมาเป็นข้อความนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เป็นสีผสมอาหารฟู้ดเกรดค่ะ ทานได้แน่นอนค่ะ มกรานี้มี 31 วัน 31 สุดท้ายค่ะ สีเริ่มบีบไม่ออกแล้วค่ะ วงนี้เราจะวงวันที่ 18 ค่ะ ลูกค้าเกิดวันที่ 18 นะคะ ทางร้านจะเขียนเดือนและวันเกิดนะคะ วงกลมในวันที่สำคัญ บางคนเขียนให้แฟน บางคนให้พ่อให้แม่ บางคนให้เพื่อนสนิท บางคนให้ตัวเอง ข้อความแต่ละแผ่นไม่เคยเหมือนกันเลยค่ะ เพราะทุกข้อความนะคะจะมาจากความรู้สึกจริงๆของลูกค้า ตอนเขียนข้อความนะคะ แม่ค้าจะเขียนด้วยความตั้งใจมาก อักษรต้องชัด อ่านง่ายและดูอบอุ่น ลูกค้าหลายคนบอกว่าสิ่งที่ประทับใจไม่ใช่แค่เค้ก แต่คือข้อความที่อยู่ข้างหน้าเค้กวงนี้นะคะ บางคนถึงกับเก็บแผ่นปฏิทินไว้เป็นที่ระลึกเลย แม่ค้าเลยต้องแอบเกรงนะคะ ทุกขั้นตอนที่เขียนลงไปเลย ไม่ว่าจะเป็นปฏิทินหรือข้อความใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยว่าเค้กวงนี้จะเขียนว่าอะไรนะคะ แอบลุ้นไปด้วยแล้วก็เกรงไปด้วยว่าจะผิดไหม ข้อความนี้ตามเล็บที่ลูกค้าส่งมาเลยนะคะ ใครที่อยากได้เล็บไหนข้อความแบบไหน ส่งมาให้แม่ค้าได้เลย ทักทางเพจร้านชมเชย Coffee and Cake ได้เลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ รอลุ้นกันก่อนนะ ใกล้จะเสร็จแต่อย่าผิดนะคะ เพราะถ้าผิดแม่ค้าลบใหม่เลย สีดำนะคะ เป็นวิปครีมสดนมสดทานได้นะคะ ฟู้ดเกรดไม่ต้องห่วงค่ะ เขียนไปเลย ลูกค้าอยากให้เขียนอะไรก็เขียนไปเลย ถ้าเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เราจะนำเค้กนะคะ มาวางคู่กับปฏิทินจัดมุมให้สวย พร้อมส่งมอบให้กับวันพิเศษของลูกค้า เค้กหนึ่งวงอาจอยู่แค่วันเดียว แต่ความรู้สึกดีๆ อาจอยู่ได้นานมากกว่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาเค้กวันเกิด เค้กแทนใจ เค้กที่มีเรื่องราว ร้านชมเฌยรับสั่งทำเค้กวันเกิดนะคะ สั่งล่วงหน้า 1-2 วัน มีป้าย Happy Birthday ให้ฟรี สามารถแจ้งข้อความที่อยากเขียนได้เลย อยากได้เค้กสวย เค้กอร่อย เค้กที่คนรับยิ้มตั้งแต่เปิดกล่อง ทักมาจองคิวกับร้านชมเฌยได้เลยนะคะ เพราะวันพิเศษควรได้เค้กที่ตั้งใจที่สุดค่ะ ใครที่กำลังมองหาของขวัญวันเกิดนะคะ ทักมาจองไว้ได้เลย เค้กสวย เค้กหวานแทนใจ ร้านชมเฌยพร้อมดูแลทุกวันพิเศษค่ะ